สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Creatures of Sonaria นะคะ วันนี้เรามีอัปเดตใหม่นั่นก็คือ aidoneiscus นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีวิธีการได้รับนะคะ นั่นก็คือให้เรากดไปที่ช็อปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่ Death gacha นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องตัวนี้เขาจะสามารถสุ่มได้จาก Death gacha นั่นเองนะก็คือโดยใช้ หนึ่ง Death gacha Token แล้วก็อีก ห้าร้อย เห็ดในการสุ่มต่อ หนึ่ง ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องตัวนี้ในเกมกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง Let's go อันนี้ก็จะเป็นแบบน้องตอนเด็กเนาะ ซึ่งก็ปีกใสๆเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ คอเล็กๆ นี่นี่เหมือนเหมือนแบบไส้กรอกไส้กรอกลอยได้อะไรประมาณนั้นนะเนาะ เดี๋ยวเราจะเอ่อเร่งโตน้องกันเลย โอเค นี่ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อน้องตัวเต็มวัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแอนิเมชันกันก่อนเลยเนาะ แอนิเมชันก็จะเป็นก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเล่นในเกมกันสักหน่อยดีกว่า ไปดูกันเลย เอาละค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย